สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนคนไทย ผมมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ร่วมกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และผู้ประสงค์ลงสมัครสสในเขตกรุงเทพมหานครทุกท่าน กรุงเทพ สำหรับผมไม่ได้เป็นแค่จังหวัด กรุงเทพ เป็นมหานครเมืองหลวงและเป็นศูนย์กลางของประเทศภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ เป็นศูนย์กลางด้านวัฒนธรรมและเป็นศูนย์กลางความหลากหลายทางด้านความคิด ส่วนตัวผมเอง กรุงเทพเป็นบ้านเกิด เป็นที่ที่ผมเติบโต และเป็นที่ที่ผมหวังให้ลูกหลานเติบโตขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ วันนี้ ผมมองกรุงเทพแล้วผมสลดใจ จากที่เคยเป็นเมืองแห่งความหวัง มันกลายเป็นเมืองแห่งความสิ้นหวัง เมืองที่อุดมสมบูรณ์ เมืองที่มีคนเก่งเมืองที่มีคนต่างชาติอิจฉาอยากเข้ามาอยู่ อยากเข้ามาลงทุน แต่ได้รัฐบาลไร้ความสามารถ เมืองหลวงที่เคยรุ่งโรจน์ก็กลายเป็นซากปรักหักพัง ผู้นำที่ผ่านมา วางแผนแบบเก่า ล้าสมัย ไม่เข้าใจบริบทโลกปัจจุบัน จึงออกมาเป็นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ส่งผลลบต่อทิศทางของกรุงเทพ และประเทศไทยในหลายๆมิติ กรุงเทพเคยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาค แต่การทำรัฐประหาร ได้ผลักไสไล่ส่งนักลงทุนออกไป คนทั่วโลกเขารับไม่ได้จากการที่ประชาชนถูกยึดอำนาจ ด้านการค้า รัฐบาลที่ผ่านมาก็ทำไม่เป็น อยากค้าขายเพิ่มมันก็ต้องออกไปเจรจา แต่กลับปล่อยเฉยมาแปดปี เสียโอกาสมหาศาล เวียดนามและอินโดนีเซีย ต่างก็แซงเราไปหมดแล้วครับ คนกรุงเทพ แทบไม่เหลือโอกาสทางเศรษฐกิจ ถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ ก็ออกไปอยู่ต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศ คนที่ไม่มีทางเลือกยิ่งทำก็ยิ่งจนลงทุกวัน กรุงเทพเคยเป็นมหานครที่มีความหลากหลายทางด้านความคิด อัตลักษณ์และวัฒนธรรม แต่รัฐบาลที่ผ่านมา กลับกีดกันจำกัดความแตกต่างทางด้านความคิดสิทธิและเสรีภาพของพวกเรา รัฐบาลชุดนี้ไม่เคยสนใจไม่เคยยอมรับตัวตนที่แตกต่างและไม่เคยสนับสนุนให้คนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางด้านเพศสภาพ การเลือกประกอบอาชีพ ผมรู้สึกว่าสิทธิความเป็นคน มันถูกลิดรอนลงไปทุกวัน และกรุงเทพ ที่เป็นศูนย์กลางการบริหารของประเทศและที่พึ่งหลักของประชาชน วันนี้แม้แต่คนกรุงเทพ ก็ยังไว้ใจรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ได้ ต้องต่อสู้ให้ได้มาซึ่งสิทธิพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นสิทธิที่จะได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือบางคน ที่ได้รับก่อนหมอด้วยซ้ำสิทธิที่จะอยู่อย่างปลอดภัยภายใต้การคุ้มครองของเจ้าหน้าที่รัฐ หรือแม้กระทั่งสิทธิที่จะได้รับอากาศที่สะอาดสำหรับทุกคน ตอนนี้ผมขอพูดในสิ่งที่ตัวผม และผู้ประสงค์ลงสมัคร